กรมการพัฒนาชุมชนนำแนวทางการดำเนินงานพัฒนาชุมชนที่ตำบลมาโกอาบันซาโนประเทศอิตาลีซึ่งเน้นหนักในเรื่องการพัฒนาอาชีพในด้านการเกษตรมาปรับใช้โดยปรับปรุงให้ได้สัดส่วนกับสภาพทางเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมไทยโดยเริ่มดำเนินการที่ตำบลสารภีอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2508 ภายใต้หลักคิดการช่วยเหลือที่ถูกต้องที่สุดคือการช่วยเหลือที่ทำให้เขาช่วยตนเองได้เน้นหนักไปในทางการพัฒนาเศรษฐกิจการเกษตร มีการแนะนำช่วยเหลือทางวิชาการและเทคนิคใหม่ๆให้แก่ประชาชนในการเพิ่มผลผลิตและรายได้ในการยกมาตรฐานความเป็นอยู่ของชุมชนให้สูงขึ้น โดยเริ่มจากให้ประชาชนร่วมพิจารณาตัดสินใจการประกอบอาชีพด้านการเกษตรในพื้นที่พร้อมให้ความรู้จากนักวิชาการดำเนินการโดยหลักประชาธิปไตยจนเกิดการพัฒนาอาชีพการปรับปรุงโครงสร้างการเกษตรมีการดูแลทุกสุขทุกเรื่องจึงเป็นกรณีศึกษาที่กรมการพัฒนาชุมชนได้นำไปใช้ในพื้นที่อื่นๆภายใต้ชื่อโครงการนี้ว่าโครงการสารพี การก่อตั้งโครงการสารพีละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล หนังสือจังหวัดสตูลด่วนมากที่สต 28/4227 ลงวันที่ 3 มิถุนายน 2513 มีหนังสือจากจังหวัดสตูลได้มีหนังสือสั่งการให้อำเภอละงูโดยนายชาญพันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลแจ้งนายอำเภอละงูพิจารณาคัดเลือกตำบล1ตำบลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ เป็นตำบลในเขตพัฒนาอำเภอซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการพัฒนาชุมชน ควรเป็นตำบลที่อยู่ไม่ห่างตัวจังหวัดมากนักมีการคมนาคมซึ่งสามารถเข้าถึงท้องที่ตำบลนั้นได้ตลอดทุกฤดูกาลสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปดำเนินการ เนื้อที่การปกครองของตำบลไม่เล็กหรือกว้างขวางจนเกินไปให้อยู่ในกำลังของเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการได้อย่างทั่วถึงและท้องที่นั้นๆอยู่ในระยะเริ่มแรกของการพัฒนา มีประชากรหนาแน่นพอสมควรประมาณ 3,000 ถึง 10,000 คนขึ้นไป ราษฎรมีลักษณะก้าวหน้าและมีความกระตือรือร้นที่จะปรับปรุงตนเอง ราษฎรส่วนใหญ่มีอาชีพในด้านเกษตรกรรมเช่นทำนาทำสวนปลูกพืชไร่เป็นหลักความรู้และวิธีการประกอบอาชีพยังเป็นไปตามแบบดั้งเดิมเป็นส่วนมากซึ่งสามารถที่จะนำเทคนิคและวิธีการแบบใหม่เข้าไปปรับปรุงและส่งเสริมได้เป็นอย่างดีมีทรัพยากรในท้องถิ่นพอสมควรเช่นแหล่งน้ำและดินที่เหมาะสมในการเพาะปลูกซึ่งจะเป็นส่วนช่วยในการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจการเกษตรได้เป็นอย่างดี หนังสืออำเภอละงูด่วนมากที่สต. 52/1527 ลงวันที่ 15 มิถุนายน 2513 เรื่องการคัดเลือกท้องที่เพื่อดำเนินการพัฒนาตามแบบโครงการสารพี โดยนายพดุงพลรักษ์ สมุบัญชีอำเภอโท รักษาราชการแทนนายอำเภอละงู แจ้งผลการคัดเลือกพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลละงู เป็นสถานที่ดำเนินงานตามโครงการดังต่อไปนี้ ลักษณะทั่วไป อาณาเขตทิศเหนือติดต่อตำบลเขาขาว ตำบลกำแพง อำเภอละงู โดยมีคลองละงูกั้นอาณาเขต ทิศใต้ติดต่อตำบลปากน้ำอำเภอละงูและมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกติดต่อตำบลแประ อำเภอเมืองสตูล โดยมีคลองหมังกั้นอาณาเขตก่อนแยกเป็นอำเภอท่าแพ ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลปากน้ำอำเภอละงู สภาพท้องที่เป็นที่ราบมีแหล่งน้ำ เหมาะสมในการประกอบการเกษตร มีที่ดินว่างเปล่า และที่ดินซึ่งทางราชการกำลังดำเนินการจัดสรรให้กับประชาชน เข้าไปทำมาหากิน แปลงป่าพยอมงามประมาณ 10,000 ไร่ ประชาชนเข้าไปอาศัยและทำกินได้ประมาณ 500 ครอบครัว การคมนาคมสามารถติดต่อกันได้ทุกหมู่บ้าน โดยทางรถยนต์ ศูนย์กลางของตำบลคือหมู่ที่ 3 บ้านเกาะยวน บ้านในเมือง การติดต่อกับจังหวัด อำเภอ และตำบลใกล้เคียง สะดวกตลอดปี มีทางหลวงแผ่นดินสายฉลุงละงู และสายปากบาราตรังผ่านในตำบล ซึ่งได้เสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล และมีการเสนอต่อกรมการพัฒนาชุมชนและมูลนิธิ เพื่อการศึกษาและประชาสงเคราะห์พิจารณาต่อ ทั้งนี้ในวันที่ 26 พฤษภาคม 2514 กรมการพัฒนาชุมชนได้มอบหมายให้นายอารีวงศ์อารยะ และคณะพร้อมด้วยนายสรรเสริญ โลหารชุน ผู้จัดการมูลนิธิเพื่อการศึกษาและประชาสงเคราะห์ ผู้แทนบริษัทเชลแห่งประเทศไทยเข้าศึกษาพื้นที่ และเห็นชอบเลือกเอาตำบลละงูอำเภอละงู เพื่อเปิดเขตดำเนินการ หนังสืออำเภอละงูที่สต. 52/6831 ลงวันที่ 3 ธันวาคม 2514 โดยนายชัยโรจน์ สิริพร รักษาการในตำแหน่งนายอำเภอละงู แจ้งจังหวัดสตูลเพื่อยืนยันสถานที่ดำเนินการ หนังสือจังหวัดสตูลที่สต. 28/809 ลงวันที่ 27 มกราคม 2515 โดยนายเปรมศักดิ์ วิเชียรภักดี ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล แจ้งให้นายอำเภอละงูทราบว่า กรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับมูลนิธิเพื่อการศึกษาและประชาสงเคราะห์ มีมติเห็นชอบให้เปิดดำเนินการพัฒนาแบบโครงการสารภีในพื้นที่ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูลได้ และมีการลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2514 ระหว่างกรมการพัฒนาชุมชนและมูลนิธิเพื่อการศึกษาและประชาสงเคราะห์ณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยผู้ลงนามได้แก่นายพัฒน์บุญยรัตพันธ์อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและนายเชา เชาขวัญยืนผู้จัดการทั่วไปมูลนิธิเพื่อการศึกษาและประชาสงเคราะห์มีการจัดทำงบประมาณประจำปีตามข้อผูกพันของมูลนิธิซึ่งรายละเอียดค่าใช้จ่ายเริ่มตั้งแต่วันที่มีการลงนามสัญญาและตลอดปี 2515 ถึง 2517 งบประมาณรวมทั้งสิ้น 558,000 บาท หนังสือจังหวัดสตูลด่วนมากที่สต. 28/1123 ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2515 เรื่องโครงการสารพีโดยนายเปรมศักดิ์วิเชียรภักดีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลแจ้งให้อำเภอละงูทราบว่ากรมการพัฒนาชุมชนและมูลนิธิได้พิจารณาคัดเลือกเจ้าหน้าที่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในโครงการจำนวน2คนคือ นายถาวรเหมือนคิดตำแหน่งพัฒนากรตรีอำเภอเมืองจังหวัดสตูลและนายสหัสอาดัมตำแหน่งพัฒนากรจัตวาอำเภอละงูจังหวัดสตูลเข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2515 จังหวัดสตูลมีคำสั่งที่ 555/2516 ลงวันที่ 19 ตุลาคม 2516 เรื่องแต่งตั้งกรรมการจัดซื้อและตรวจรับวัสดุมีนายสุภโยคพานิชวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้ดำเนินการก่อสร้างศูนย์โครงการสารพีหนึ่งหลังโดยวิธีพิเศษเป็นเงิน 120,000 บาทกำหนดแล้วเสร็จเดือนเมษายน 2517 ตั้งแต่พุทธศักราช 2515 โครงการสารพีไม่ได้มีอาณาเขตที่ชัดเจนและมีพื้นที่มากมายจึงทำให้ประชาชนเข้าไปประกอบอาชีพการเกษตรโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ปีพุทธศักราช 2517 กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้เข้ามาดูแลรับผิดชอบและพัฒนาที่สาธารณะทุ่งใหญ่ตามหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงฉบับที่ 4036/2515 ซึ่งมีพื้นที่ 1,614 ไร่ 44 ตารางวาตามหลักกฎหมายที่สาธารณะอยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดิน หนังสือที่สต. 0220/2959 ลงวันที่ 25 พฤษภาคม 2535 เรื่องขอใช้ที่หลวงดำเนินการโครงการสารพีและศูนย์พัฒนาอาชีพโดยกรมการพัฒนาชุมชนมีความประสงค์ขอใช้ที่ดินดังกล่าวเพื่อจัดตั้งศูนย์สารพีเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพของประชาชนโดยไม่กำหนดระยะเวลาในการขอใช้ซึ่งได้มีการเสนอต่อที่ประชุมสภาตำบลละงูพิจารณาการขอใช้พื้นที่ปรากฏว่ามติที่ประชุมไม่ขัดข้องที่จะให้กรมการพัฒนาชุมชนใช้ที่ดินตามความประสงค์แต่เห็นควรให้กันเนื้อที่ไว้จำนวน100ไร่เพื่อใช้เป็นที่จัดตั้งศูนย์ราชการของอำเภอละงูในโอกาสต่อไป ผ่านไป 18 ปีจาก 2517 ถึง 2535 มีหนังสือจากกรมที่ดินขอให้อำเภอละงูทบทวน เพิ่มเติมการใช้ที่ดินของกรมการพัฒนาชุมชน เนื่องจากเห็นว่าพื้นที่มีจำนวนมากเกินกำลังใช้ประโยชน์ สำนักงานที่ดินอำเภอจึงประชุมสภาตำบลขอความคิดเห็น โดยสภาตำบลละงูจึงขอกันที่ดินไว้สำหรับตั้งที่ว่าการอำเภอละงูจำนวน 100 ไร่ คงเหลือสำหรับกรมการพัฒนาชุมชน ใช้ส่งเสริมอาชีพราษฎรในพื้นที่จำนวน 1,514 ไร่ 44 ตารางวา ต่อมามีหน่วยงานราชการขอแบ่งใช้ประโยชน์พื้นที่เพิ่มเติมด้วย เห็นว่ามีพื้นที่จำนวนมาก จังหวัดสตูลจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการ และแผนผังการใช้ที่ดินของศูนย์สารภี ตามคำสั่งจังหวัดสตูลที่ 156/2536 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2536 มีปลัดจังหวัดสตูล เป็นประธานคณะกรรมการ ลงนามโดยนายหิรัญ สิทธิโกวิทผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล โดยคณะกรรมการมีมติจัดสรรพื้นที่แก่หน่วยงาน และองค์กรจำนวน 15 แปลง ปี 2544 สำนักงานพัฒนาชุมชนประสานสำนักงานที่ดินอำเภอละงู รังวัดพื้นที่ได้ 296 ไร่เศษ และมิได้ดำเนินการจัดทำเอกสารให้ถูกต้อง เนื่องจากไม่มีงบประมาณ ดังนั้นได้มีการดำเนินการเพื่อจัดทำเอกสารเพียง 233 ไร่ 1 งาน 88 ตารางวา จนถึงปัจจุบัน ซึ่งโครงการสารภีอำเภอละงูยังคงเป็นพื้นที่ที่ประชาชนในพื้นที่ใช้ประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้ต่างๆมากมาย และโครงการสารภีอำเภอละงูยังต้องมีการพัฒนาต่อไป เพื่อให้โครงการสารภีอำเภอละงูได้ฟื้นกลับมามีชีวิตชีวา และสามารถทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมให้ได้มากที่สุด